เราลูกศิษย์อาจารย์เดียวกันนะเว้ย
ครับตึกเร็วครับ
ฮะ
นี่เขตเราตรงนี้ธรรมศาลา
ฝั่ง
แต่นี้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นที่ว่างเลย
มันน้ำ
จะทำเขื่อนนี่เหรอ
เนี่ย ทำเขื่อนทางด้านนี้เนี่ยมันมีแนว
นู่นฝั่งนู้นธรรมศาลาเหรอ
ธรรมศาลา
ก็ต้องบอก
ทาง ด้านนู้นเนี่ยมันเป็นแนวนะมันเป็นแนวเขตนะแล้วทางด้านนี้เนี่ยเรากั้นทางด้านนี้ แล้วดูดน้ำออกช่วงหน้าน้ำนะ
เราจะดูดสอง
เอ้าแล้ว
ช่วงน้ำฝน
รอบ
มันก็มีเขื่อนตรงซอย7อยู่แล้วนี่
ไม่
ก็คือ
ถ้าเราดูดซอย7ปุ๊บเนี่ยไอ้เวิร์กเนี่ยมันจะท่วมหมดน้ำจะเต็มนี่
อ๋อตรงนี้เขตเทศบาล
เขตเทศบาลเรา
ประเด็นก็คือว่าถ้าการเขื่อนตรงนี้ไอ้ตรงนี้ก็จะท่วม
ก็ใช่
ไม่ นี่ตลิ่งมันสูงแต่พี่
อันนี้มันเขตอะไร แล้วก็เป็นอดีตผู้อำนวยการเก่าดร.เกชาเนี่ยเขาอยู่หน้างานกับผมกับท่านนายกเสรินอยู่ก็เดี๋ยวแลกเบอร์กันไว้แล้วมาดูหน้างานให้ดี รอเดี๋ยวผอ.คลองส่งน้ำนครปฐม
สวัสดีครับท่านครับ
ท่านต่วนเดี๋ยวคุยกับอาจารย์เกชานะท่านเป็นสท.แล้วก็เป็นอดีตผู้อำนวยการเก่าดร.เกชาเนี่ยอยู่หน้างานกับผมกับท่านนายกเสรินอยู่ก็เดี๋ยวแลกเบอร์กันไว้แล้วมาดูหน้างาน ไม่ชื่น
ครับก็จะปัญหาคือก็โยนออกมาเหมือนกัน
ทำไม
มันก็เหมือนจะมาแบ่งน้ำตรงนี้อีกทีครับว่าไปทางนี้ไปทางนู้น
ใช่ ใช่ ผมว่ามันจะดึงน้ำ
สวนตะไคร้สนามเทนนิส
ครับท่านเถอะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไม่ได้ให้ ผมประชาสัมพันธ์ อยู่นี่นะบ้านผมนะ
ดูแลเลยนะ
โอ้จ่ายน้ำผมสบายมาก ท่านจะรู้
แล้วทำที่เกาะด้วย
เรือผู้
ไอ้รู้ต่อ
โอเค